สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับจะเล่าต่อในเรื่องของเทวดาชั้นที่หนึ่งนะครับหรือว่าเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกานะครับ เทวดาชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีเนื้อหาแล้วก็กลุ่มบุคคลที่เป็นเทวดาเนี่ยอยู่หลากหลายประเภทนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เล่าไปในส่วนของประเภทต่างๆมากมายนะครับทั้งพญานาคและพญาครุฑหรือว่าตัวของเทวดาอื่นๆนะครับคลิปนี้ผมจะเล่าต่อในเรื่องของเทวดาจาตุมหาราชิกาที่เป็นชั้นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของยักษ์นะครับยักษ์หรือว่าพญายักษ์เนี่ยจริงๆแล้ว ก็คือเทวดานะครับเพื่อนๆยักษ์ไม่ได้เป็นปีศาจร้ายหรือว่าวิญญาณร้ายหรือสิ่งชั่วร้ายใดๆเลยครับ ยักษ์เป็นเทพหรือว่าเป็นเทวะเหมือนกับพญานาคแล้วก็พญาครุฑครับข้อสำคัญยักษ์เนี่ยไม่ได้มีเขี้ยวเหมือนที่เพื่อนๆหรือว่าทุกคนเข้าใจว่ายักษ์มีเขี้ยวนะครับยักษ์จะมีเขี้ยวก็ต่อเมื่อมีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือมีความโกรธโมโหร้ายเท่านั้นเขี้ยวถึงจะงอกออกมาจากตัวของปากนะครับแต่ถ้าไม่มีกรณีของ ความโกรธอยู่นิ่งๆปกติยักษ์จะไม่มีเขี้ยวนะครับนี่คือตามหลักคัมภีร์พระพิธรรมมัทธสังคหปริเฉทที่ห้าในคัมภีร์ทางศาสนาเรานะครับว่ายักษ์ไม่มีเขี้ยวนะครับจะมีก็ต่อเมื่อ ยักษ์โกรธหรือโมโหร้ายเท่านั้นนะครับยักษ์ถึงจะมีเขี้ยวออกมา ส่วนยักษ์เนี่ยมีทั้งหมดสามประเภทนะครับ เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชสามประเภทนะครับประเภทแรกคือยักษ์ที่เป็นตัวของเทพชั้นสูงผิวพรรณของยักษ์ประเภทนี้จะสีทองเรืองอลามทั้งตัวนะครับและอาศัยอยู่บนยอดเขาคันธมาศเท่านั้นนะครับก็คือเลยในส่วนของป่าหิมพานต์ไปนะครับ จะเป็นจุดสูงสุดของเทวดาชั้นจาตุมหาราชจัดว่าเป็นยอดเขาคันธมาศเป็นมหาเทพของยักษ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ด้านยอดของเขาคันธมาศนะครับจะเป็นท้าวเวสสุวรรณซะส่วนใหญ่แล้วก็กลุ่มที่เป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณที่เป็นมหาเทพก็จะอาศัยอยู่ที่ยอดเขาคันธมาศนะครับตัวของยักษ์ประเภทนี้จะสีทองอลามทั้งตัวนะครับ ยักษ์ประเภทที่สองนะครับอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับตัวจะเป็นสีแดงทั้งตัวนะครับมีฤทธิ์รองลงมาแล้วก็พักพิงอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์เท่านั้นโดยการสร้างวิมานทิพย์ในป่าหิมพานต์นะครับเป็นเรียกว่ายักษ์สีแดงนะครับ และก็ยักษ์ประเภทที่สามนะครับอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ของเรานะครับเป็นยักษ์ชั้นต่ำที่ ต่ำสุดในบรรดายักษ์ทั้งปวงสีผิวของยักษ์ประเภทนี้จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะ น่ากลัวสักนิดนึงนะครับก็คือตัวสีดำแล้วก็ร่างกายมีพุงพุ้ยออกมานะครับในคัมภีร์อธิบายว่าหน้าตาเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับปูนะครับก็คือตาโปนออกมานั่นเองนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยักษ์ประเภทนี้ถึงจะเป็นยักษ์ชั้นต่ำแต่ก็เป็นเทพนะครับอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นถ้ำเป็นป่าเป็นต้นไม้เป็นทะเลแม่น้ำมหาสมุทรหรือว่าจะเป็นคูน้ำหรือว่าแอ่งน้ำต่างๆยักษ์ประเภทนี้ก็จะไปสร้างวิมานทิพย์ใน สิ่งเหล่านั้นแล้วก็อาศัยอยู่นะครับ เนื่องจากท่านเนี่ยมีฤทธิ์น้อยแล้วก็ไม่ได้มีบุญมาก จึงจำเป็นต้องอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ แล้วก็อาศัยอยู่กับมิติซ้อนมิติของมนุษย์เรานะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ ยักษ์เหล่านี้ก็ยังเป็นเทวดาอยู่นะครับ คือจาตุมหาราชิกาประเภทที่หนึ่งนะครับ เป็นชั้นที่หนึ่งก็ยังมีความเป็นเทพอยู่เพียงแต่ว่าบุญวาสนาน้อยจึงต้องมาอยู่อาศัยบนโลกมนุษย์ของเรานะครับ แต่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นมิติ ซ้อนมิติในอีกภพหนึ่งนะครับ จึงทำให้ต่างคนต่างอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งยักษ์เหล่านี้ก็อาจจะทำให้มนุษย์เห็นบ้างเพื่อต้องการให้มนุษย์เนี่ย เผื่อแผ่ในส่วนของบุญกุศลไปให้เขา เพราะว่าเขามีบุญญาธิการน้อยจึงจำเป็นต้องได้รับการเผื่อแผ่บุญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของยักษ์นะครับ สรุปว่ายักษ์มีตัวตนอยู่จริงนะครับ และยักษ์เป็นเทวดาไม่ใช่ภูตผีวิญญาณร้ายนะครับ และเป็นเทพชั้นสูงนะครับ เพียงแต่ว่ามียักษ์บางประเภทที่เป็นตัวดำเท่านั้นถึงจะเป็นเทพชั้นต่ำนะครับ เพื่อนๆครับ